สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ อะไรนะ โอ้ป่าราบ นี่อยู่ตรงนี้นะคะนี่
โอ้ยว่าแต่เฮ็ดหรืองู
ดูเดินดูเดินหาตัง ตังกอดหน่อย กอดหน่อยค่ะโอ้ยคิดถึงยังเลยเบิ่นสิว่าแต่เนาะ <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะนึกว่ามีอะไรมาฝาก <laughs> เดินมากอดตังอย่างเร็ว <laughs> มาแล้ว มาแล้วเอา เอา เอามาแล้วเอา โอ้ยลืมถือกล้วยมา ลืมถือกล้วยมา เออดูเขาซบกันนะคะนี่ ดูเขาซบกัน เออคิดถึงไหมคิดถึงไหม คิดถึง วันนี้ใครจะขี่แม่กำไรกลับบ้านครับ โอ้โหมาพร้อมตะขอคู่ใจ
มันอยู่เจอเครือ เครือ
ไม่มีอะไรมาฝากเลยลืมถือกล้วยมาจ้า จ้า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  นี่ทำตาปริบๆ
แม่แม่
โอ้โหดูตรงนี้นะคะ แม่กำไรบุกเบิกออกหมดเลยตอนตอนมาตอนแรกนะคะยังรกๆอยู่นะคะตอนนี้แม่กำไรเอาออกให้หมดเลยนะคะนี่ นู่นนะคะ นี่ แม่กำไรกินรากกินต้นนะคะ เป็นสมุนไพรสำหรับช้างนะคะ ดูอยากกลับบ้านแล้วค่ะแม่แม่ไม่รอแล้วหนูลากโซ่ไปแล้ว โอ้ย ไปแล้วค่ะไปแล้วนู่น <laughs> อยากกลับบ้านแล้วค่ะลากโซ่ไปเองเลย <laughs> อยากกลับบ้านแล้วนะนี่จะหนีกลับบ้านเองก่อนเลยนะคะนี่ เดี๋ยวรอเขาปลดโซ่ก่อน เอา <laughs> ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ตอนเช้าก็จะใส่สองขานะคะเวลาอยู่ในป่าเนาะเพื่อป้องกันอันตรายช้างหลุดนะคะตอนนี้ก็จะแก้ออกให้เขานะคะให้เขา เดินได้สะดวกสะดวกเพราะว่าถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะเนาะเป็นการป้องกันนะคะอันตรายนะคะเนาะ
มาเลยมามามา
อีกอย่างเวลาถ้าเกิดว่าช้างหลุดนะคะเขามีสองขาก็คือเขาใส่ ใส่ปลอกอยู่เนาะ
เรียกว่าง่ายๆว่า safe safety นะครับ
เวลา ค่ะเวลาเขาหลุดนะคะเขาจะได้ไปไม่ไกลและเราจะได้ตามแบบว่าตามรอยตามรอยได้ง่ายนะคะเนาะ
ครับ ตามทันครับ ครับ
อ่าไม่ได้เป็นการทรมานหรือว่าทารุณแต่อย่างใดนะคะเนาะ
ครับ
อ่า
เวลาเป็นอะไรมามันก็จะไปได้ช้าไปย่างย่างในซ่านะครับ
ใช่นะคะ เป็นการ safety ด้วยนะคะ อ่าพอมาถึงด้านนอกเนาะก็จะเก็บโซ่นะคะเก็บเชือกให้เรียบร้อยนะคะก่อนจะกลับบ้าน นี่ด้าน
ความเรียบร้อยนะครับ
ยังนี่อันนี้เม็ดนี่ยัง
เมา
แม่อันนี้เรามันมันมาเมาดอกเม็ดอันนั้น
ยัง
เม็ด
นี่นะคะ
ยานั่ง
อันนี้ก็จะมีเออถอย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  นี่มีต้นไผ่นะคะอยู่ด้านในด้วย ออกมาก็ได้กินต่อ <laughs> อยู่ด้านในก็กินจนพุงกลางออกมาข้างนอกก็กินต่อ นี่นะเก็บเรียบร้อยนะคะ
ขอหน่อย
ไป
เอาเลยมาครับ
กลับบ้านกัน
กินอยากได้ กินอยากได้
เฮ้ยยังไปยังไปยังไป หืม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  หืม
โอ้วันนี้น้องตังขี่ช้างกลับบ้านเองเลยนะดู หมอบมาแต่ไกล
สามสิลอยขี่ได้
<laughs> สุดยอดนะนี่เรียนตัว สงสัยค่าจ้างจะถูกเกินไปนะคะนี่
บายบาย
บายบายบันวานุน เออมี thank you อีก ไปแล้วนะคะนุน <laughs> ไปแล้วน้องตัง โอ้มาแล้วนะคะตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยมาเลยเชียว
บ่ได้ค่าโต๊ะเอาบ่ขี่
<laughs>
ดาวครับผมผมก็จะครับ
เอ้ยเยอะเอ้ยเยอะหวานเจี๊ยบเลยนะ
เยอะ ครับก่อนมาครับก่อนเร็วครับไปดี ครับไปดีมึงนะครับ ครับเลยครับครับครับอะ
<laughs>
ครับไปดีครับฟังวะ
ถึงไม่เดียวซะเนาะนักเรียน
ครับวะ
<laughs> มะก็พ่อมะ
แต่เด็กศึกษาทั้งพูดทั้งทางแล้วนี่ เอ๊ะ
<laughs>
เป็นยังจะขักกูบาดจะเบียดแท้ หมอก็ไม่อยากฟังเลยเขาเนี่ยก็ได้ แบ่
ลูกเล่นเยอะ เอามาปิดคลิปก่อนมา
มามา มามา มา
สั่งก็ไม่อยากหันสั่งก็อยากไป
มา
ช้างช้างก็อยากไปบ้านนะคะตอนนี้ <laughs> ไม่อยากทำอะไรแล้ว
มา
<laughs> อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะให้เราในพวก
ครับไป แค่นั้นแค่เราเดินครับ
ให้กับพวกเราในช่องแม่กำไรด้วยนะคะ
ครับก่อนว่านี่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 มามาหน่อยไหม
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ อุ่นแม่แม่ช้างอยากไปอยากไปบ้านแล้วไม่สนใจแล้วนะตอนนี้ เปี้ย <laughs> ไป แล้วนะคะ